By Adi Sugiarto and
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาออกหากินนะครับ หอดหมองหอดวางหอดเมาแล้วนะครับผม ของผมก็เหลือยางสองเส้นไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็น้ำมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนแต่ท่อน้ำตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดู ท่อน้ำตัวนี้ของเราตั้งแต่ที่ว่ามันเป็นสนิมนะครับ ตอนนี้ได้ใหม่แล้วนะครับเนี่ยเยี่ยมๆนี่นะครับเยี่ยมๆไม่ไหมอ่ะนี่ครับแต่แกจัดให้เลยนะครับผมเพิ่นเฮ็ดให้เอง แล้วก็ตามของพ่อใหญ่กำลังเลี้ยวไปเลี้ยวไปวะเลี้ยวแล้วบ่เลี้ยวไปมันเป็นอย่างเครื่องขันฮ้อนเครื่องขันฮ้อนตอนนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งสองสามกับของพ่อชันนะครับ แล้วก็ของผมก็พร้อมที่จะออกเลยครับครับ ไปกับเบอร์หนึ่งครับผม เที่ยวแรกนะครับ ไปใช้แป้งใส่ก่อนเขามังนะ
หน้าครับผม
มังนะอ่าปลายทางสวดจรุดเอาเจ้าเอาเจ้าได้ไปวะได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องวะ
เรียนแล้วครับ
เออเนาะเปลี่ยนแล้วเนาะของห้องว่าท่านได้เปลี่ยนนี่วะอันนี้ก็เหลือแค่ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่า อ่าคิวในเชียงเคียง เงียบเปล่าวะเงียบพอไปเงียบดีวะ <laughs> เอ้ยขี่ไปขี่มาเชียงเคียงเงียบลงเงียบลงไปหลดกันนี่ไงตะกี้ดังแก๊ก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 ไม่แล้วล่ะยายขี่น้ำก้นไหนยายมันจริงมันสิพองามก็ของกันนะไปน้ำกันอยู่ไหม <laughs> แม่นนี่หรอนี่ครับของผมล้างเสร็จแล้วนะครับ ขัดศอกขัดซี่ตัวตัวหางกับแก้มนะครับโอ้แต่ว่าในพื้นพื้นพื้นจะออกแดงๆเนี่ยนะครับเพราะว่าผมเอาเอ่อน้ำยากัดปูนนะครับ กัดออกนะครับสังเกตดูว่าแถวนี้จะไม่มีคราบปูนเลยเห็นไหมแต่ก่อนจะไปดูย้อนดูคลิปหลังได้ครับ จะเป็นโอกโลกอยู่นี่ครับวันท้ายกันอะไรมันเป็นยังไงวะ
ไม่สั่งข้อเลย
ให้เครื่องโชว์ดิ ให้เครื่องโชว์กับของหอย นี่ครับเป็นจะเป็นภาพอ่า เป็นสนิมนะครับมันไหลลงตอนที่มันท่านในแห้งนะครับ เดี๋ยวเขาไปกวาดออกแล่นอีกสักสองเที่ยวก็ แกะกิกเที่ยงครับไม่ ล้างน้ำมือกันแล้ววะ เดี๋ยวไฟออกก่อน <laughs> ให้เจ้าไฟออกก่อนครับให้คันเบอร์หนึ่งออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะ อ่า เสียบน้ำมือกันแล้ววะอ่ะออกแล้วครับ หรือว่าเราจะไปเลยไปพร้อมกันกับเบอร์หนึ่งเลยครับก็ต้องล่างนี่แม่นหรอก นะครับ เดี๋ยวไป เจอกันช่วงหน้าครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับเที่ยวแรกแหกมันครับผมมันหมานเด้อ แม่ยานางเอ้ยครับผมใหญ่เอ้ยสอยปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานเด้อสาธุ เที่ยวขาดปลอดภัยจากพยานอันตราย จากโควิดสิบเก้าน้ำ <laughs> เล่นของแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ข้างหน้าผมก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมเพราะมันรถไอ้หล่อเลย บางฝุ่นจะคล้ายๆกันนะครับเพราะว่า เทนหางมันมาสีนี้แล้วผมก็แนะนำให้ให้เล่นอย่างนี้แหละผมว่ามันสวยเลย ต้นไว้บักคามปิวอ่ะ <laughs> อ้อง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  อ้าวเว้ยขับโดรนนี่เป็นตื่นเต้นเนี่ยท่านผู้ชม เป็น เหมือนคนขับรถไม่เป็นเลย เป็นทรงหลงเต็งเหลงยังไงหรอ แต่ รถคันเบอร์หนึ่งนี่แรงจริงครับ อีกอย่างหนึ่งจะคน ขับรถมันโอ้แรงรถเร็วด้วยผมมาเลย รถไฟใหญ่ออกมาได้ป่ะเนาะไฟเครื่องโชว์นะครับของคันเบอร์เจ็ดเมื่อกี้ น่าจะได้แก้ไขอีกไม่รู้ว่าจะ ได้ออกหรือเปล่า นี่นะครับออกจากบริษัทเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมจะได้เห็นเลยว่า อ่า บริษัทของผมอยู่ไหนนะครับ อ่าทางซ้ายมือจะเป็นของบริษัท อ่าเจริญทรัพย์นะครับท่านผู้ชม นี่ครับซ้ายมือจะเป็นของเจริญทรัพย์ ของเราก็จะ ลอดใต้สะพานนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ อ่าถ้าไปตรงนี้น่าจะอ่าฝั่งขวาน่าจะไม่พ้นนะครับ ไม่พ้นยังไงนะครับมัน มันสามเมตรนะครับเมื่อกี้ของเขาของเขาอย่างเมตรวะ แต่ฝั่งขวาจะเป็นอ่าสี่เมตรนะครับ สูงกว่ากันลอดได้สบาย น้ำท่าดูแล้วน้ำมันเครื่องขาดนิดนึงนะนะครับน้ำมันเครื่องนี่ อ่า ถ้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนถ้าไม่ได้เปลี่ยนก็จะ ก็จะก็จะ น้ำมันเครื่องถ้าไม่ได้เปลี่ยนก็จะ ก็จะเติม นะครับ แล้วเราค่อยกลับมาเปลี่ยนที่ศูนย์แล้วกัน โอ้ยกล้อเลยว่ะ ก็ขอบคุณตะพลนะครับคันข้างหน้านะครับก็ไปรับไปส่งนะครับ ตอนไปส่งก็ แกก็ไปส่งนะครับโอ้ออกมาได้อยู่อ่ะอันเดียวออกมาแล้ว นี่ครับ <laughs> ตอนไปส่งแกก็ไปส่งนะครับ ขากลับยังแวะรับอีกขอบขอบคุณครับขอบคุณน้ำใจ จาก พี่แกนะครับ แต่ว่าข้าเจ้าพากันเลื่อนพี่แหละเลื่อนให้นะครับแต่ว่าผมให้เกียรติเรียกขอเรียกน้าแล้วกันเพราะว่าแกก็ อายุ โอ้ แต่ว่าถ้าเท่าอ่ะเออเรียก เลื่อนยังอื่นกับบอกคือ นะครับ อันเรียกไอ้ก็ที่ว่าเพื่อเรื่องมันพวก บางทีก็ไอ้ครับบางทีก็พี่นะครับบางทีก็เรียกน้าแล้วแต่ แต่แกใช้ใช้คำแทน แกก็ไอ้นั่นแหละพี่นั่นแหละ โอ้บอกขึ้นนี่เลยวะไม่ได้ขับโดนนะ เหมือนชกอัพคายาบ้าเลย เมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่กับเบอร์เจ็ดนะครับที่นั่นแหละครับที่เป็นเท่าแก่ผมนะครับ นี่ลองยางมาเบื้องรถให้พันเบอร์เจ็ดมาให้พ่อใหญ่คนตีอยู่นี่ มันก็จะดูเหมือนอืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ตอนไปอยู่บ้านเนี่ยเขาก็ ขับแต่รถพยายามมาพยายามมันก็เหยียบจวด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 ไปเลยเนาะ แต่พอมาขับ เทรลเลอร์นะครับมาขับรถใหญ่มัน มันไม่จวดเหมือนอย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับ ก็จะความรู้สึกก็จะอืดๆช้าๆหน่อย ปกติขับไปนานๆนี่ความรู้สึกนะครับ ตอนวิ่งตอนนั้นก็แปดสิบก็ถือว่าไปเร็วแล้วนะ แปดสิบนะ เดี๋ยวนี้เก้าสิบแล้วครับ <laughs> ผมยังว่ามันตาตาอยู่ที่เดียวนี้ แต่กลัวไม่ทัน เบอร์หนึ่งครับ ปลายทางของเราก็น่าจะ โอ้ยังไม่ทราบที่ลงนะครับ แต่เข้าๆมาแล้วน่าจะเป็นแหลมนะครับเพราะว่าเห็นเสียนุโพสต์ลง นะครับ น่าจะเป็นแหลม เป็นหม่องลงหม่องไหนหรอกบอกว่าถือกัน ส่วนของที่เตรียมมานะครับก็มีผ้าห่มนะครับ ผ้าห่มผ้าปูที่นอนนะครับก็เครื่องใช้ส่วนตัว นิดหน่อยครับผม สงกรานต์นะครับก็ ต้องบอกว่าเป็นสงกรานต์ที่แบบ ไม่สนุกเลยนะครับปีนี้สำหรับผมนะแต่คนอื่นผมไม่รู้เหมือนกันน่าจะสนุกอยู่หรอก ผม ได้อยู่บ้านอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมไม่ได้ไปไหนนะครับ แล้วก็ เสี่ยงสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดอีกนะครับ ทั้งเมียนะครับทั้งลูกนะครับ ทั้งพ่อเฒ่านะครับทั้งนั่นเอ้ยพ่อเฒ่าว่ามีทั้งแม่เฒ่านะครับ ทั้งพี่สาวเมียนะครับทั้งป้านะครับ แล้วก็ ลูกชายผมมันไม่ติดนะไออีคิวอ่ะ ผมเอาแยกออกครับแยกออก ทีนี้เอา เอากลับมาบรบือนะครับพาลูกชายมาบรบือ นะครับอาการมาเริ่มออกทีหลังครับท่านผู้ชม ตกตอนเย็นมาอาการเริ่มออก แต่พอตรวจก็ไม่ขึ้นนะ ตรวจนี่ยังไม่ขึ้นนะ พออาการเริ่มออกแล้วทีนี้ก็ เอาละ เป็นไข้นะครับ ทีนี้ก็ไปติดกับหลานสาวผมอีก แล้วก็ไปติดกับน้องสาวนะครับ ตอนนี้นะครับทั้งบ้านเลยครับ ติดง่ายมากนะครับ แต่มันก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับแต่มัน มันเป็นโรคติดต่อครับผมมันจะรู้สึกว่าเสียเวลานิดๆหน่อยๆ มันไป มันมันไปยางกันยางนี่ก็ได้แล้วพี่น้องนะครับเพราะว่ามันเป็นโรคติดต่อนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคือจะสั่งวันพี่น้องว่ามันยังไงถึงแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นคลิปแรกแล้วนะครับ อยู่บ้านไม่ได้เห็ดคลิปเลยข้าปวดหัวแต่น้ำมันเลียงอันนี้นะครับผม ต้องขอโทษขออภัยครับตอนนี้ก็มารับรถแล้วครับเป็นวันจันทร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ